มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เรามาดูกันที่พระธรรมสดุดีกันต่อครับบทที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า บทที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าในพระคัมภีร์ หัวข้อบอกว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและการไร้ประโยชน์ของรูปเคารพ หัวเรื่องหลักสรรเสริญพระเจ้า หัวเรื่องหลักสรรเสริญพระเจ้า เราได้จบบทสดุดีของผู้เดินทางครับตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นบทเพลงสรรเสริญครับ นี่เป็น สดุดีฮาเลลูยาครับเริ่มต้นด้วยจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดและจบลงด้วยจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด บทนี้อยู่ระหว่างประโยคว่าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด ในบทนี้ครับอิสราเอลสรรเสริญพระเจ้าเพราะการช่วยกู้ของพระเจ้าในอดีตเป็นการเรียกให้เขาสรรเสริญพระเจ้านะครับเรามาดูกันที่ข้อ ข้อหนึ่งถึงข้อสามครับ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดจงสรรเสริญพระนามของพระเจ้าบรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้าเอ๋ยจงถวายสรรเสริญ ท่านที่ยืนอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าใน ที่ในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้าของเราจงสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระเจ้าประเสริฐจงร้องเพลงถวายพระนามของพระองค์เพราะพระองค์ทรงพระเมตตา เรา ไม่ พูดว่าพระเจ้าประเสริฐได้อย่างเต็มปาก นะครับ ถ้าเราไม่ได้นึกถึงพระคุณของพระองค์เราก็พูดไม่เต็มปากพูดไปอย่างนั้นนะครับ วันนี้นะครับบอกใครหรือยังนะครับบอกใครหรือยังหรือบอกกับตัวเองหรือยัง ครับ พระคุณของพระเจ้าที่มีมายังชีวิตของเราครับทำให้เราเนี่ยชื่นชมยินดีให้เราสรรเสริญพระเจ้า เราอาจจะนึกแต่ปัญหายุ่งกับเรื่องที่กังวลใจทุกข์ใจครับจนลืม ลืมนึกถึงพระคุณของพระเจ้าครับ หรือว่าลืมเห็นถึงสิ่งดีๆที่เรายังมีอยู่นึกแต่เรื่องที่เรากำลังเป็นปัญหาหรือหนักใจอยู่ครับแต่อันที่จริงมันก็ถูกนะครับแต่มันก็ไม่ถ้าไม่ใช่ทั้งหมด ยังมีพระพรหรือว่ามีสิ่งดีในชีวิต จะเป็นสุขภาพที่แข็งแรงคนที่เรารัก นะครับ แล้วก็ยังมีสิ่งอื่นอีก ข้อหกข้อเจ็ดครับ เพราะข้าพเจ้าทราบว่าพระเจ้าใหญ่ยิ่งและองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ใหญ่ยิ่งกว่าพระอื่นทั้งสิ้น พระเจ้าพอพระทัยสิ่งใดพระองค์ก็ทรงกระทำในฟ้าสวรรค์และบนแผ่นดินโลกในทะเลและที่น้ำลึกทั้งสิ้น พระเจ้าสร้างลมฟ้าอากาศ ครับพูดถึงลมฟ้าอากาศก็ต้องนึกถึง นักอุตุนิยมวิทยาครับ นักอุตุนิยมวิทยานี่ไม่ได้สร้างลมฟ้าอากาศนะครับแต่เป็นผู้พยากรณ์อากาศ ข้อพิสูจน์ก็คือว่านักอุตุวิทยานี้ไม่ได้รายงานถูกเสมอไปนะครับ ไม่ได้รายงานถูกเสมอไป อาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์แต่บางครั้งนะครับ ก็เดา ในข้อนี้บอกว่าพระเจ้าสร้างลมฟ้าอากาศครับเป็นพระผู้สร้าง ไม่เฉพาะแต่สร้างลมฟ้าอากาศพระองค์ยังควบคุมจักรวาล ตามที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ครับ ถ้าเราไม่ชอบก็อาจจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น ไม่รู้จะย้ายไปอยู่ที่ไหนครับก็อยู่ในโลกนี้แหละครับ นี่ก็เป็น โลกเป็นจักรวาลโลกก็ เป็นสิ่งเล็กน้อยในจักรวาลนะครับ การที่เราจะไม่ยอมรับไม่ชอบนี่มันจะลำบากนะครับ ผมเสนอให้ยอมรับดีกว่า ยอมรับ พระผู้สร้าง นะครับ เรามีคำถามมากมาย ถามพระเจ้านะครับ ตั้งแต่พระเจ้ามีหรือไม่มี แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกเยอะนะครับเมื่อเราไม่สบายใจหรือเมื่อเรามีปัญหาหรือไม่พอใจใครหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ถามแล้ว พระเจ้าไม่ตอบด้วยครับ อันที่จริงแล้วนะครับพระเจ้าก็ไม่ต้องตอบคำถามของเรา พระองค์บอกให้เราวางใจในพระองค์ และใช้ชีวิตที่มีความเชื่อ คือพระเจ้าจะตอบหรือไม่ตอบก็เรื่องของพระองค์นะครับพระองค์ก็มีสิทธิ์ นะครับ ในเมื่อพระองค์เป็นพระเจ้า ยิ่งใหญ่เป็นพระผู้สร้างนะครับ และเราก็ไม่จำเป็นและเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้หมดทุกอย่างนะครับบางครั้งไม่ต้องรู้ให้เราเชื่อและวางใจในพระเจ้านับอยู่ในความเชื่อ จะสงสัยจะ ไม่พอใจนะครับจะเหตุการณ์จะคนจะงานก็แล้วแต่นะครับ ให้วางใจ ข้อสิบห้าถึงสิบแปดครับ พูดถึงรูปเคารพรูปเคารพของบรรดาประชาชาติเป็นเงินและทองคำเป็นหัตถกรรมของมนุษย์รูปเหล่านั้นมีปากแต่พูดไม่ได้มีตาแต่ดูไม่ได้มีหูแต่ฟังไม่ได้ทั้งไม่มีลมหายใจในปากของรูปนั้นผู้ที่ทำรูปนั้นจะเหมือนรูปเหล่านั้นเออบรรดาผู้ที่วางใจในรูปนั้นก็เช่นกัน ครับ รูปเคารพของสมัยนี้ครับ หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงถ้าผมจะบอกนะครับ รูปเคารพ ของ คนในทุกวันนี้ ที่นิยมกันมากครับคือเงิน เงิน เงิน บางท่านบอกว่าเงินคือแก้วสารพัดนึก เงินคือพระเจ้ากับมีเงินแล้วนี่ก็เหมือนกับเป็นพระเจ้า สามารถสร้างสวรรค์ได้กับเงินซื้อได้ นะครับ ก็กลายเป็นรูปเคารพไปครับ แต่คนที่มีเงิน มากนะครับ ใครจะรู้ว่าเมื่อเขาอยู่ส่วนตัวนะครับ เขาอาจจะเป็นคนที่ทุกข์มากที่สุด ทุกข์มากกว่าคนลำบากยากจนก็ได้ครับ คนจนอาจจะ ชินกับความลำบากแต่คนที่มีเงินมีทุกอย่างอยากได้อะไรก็ได้เกือบหมดนะใช้คำว่าเกือบหมดนะครับเงินก็ซื้อไม่ได้ทั้งหมดที่แน่นอนคือซื้อความตายไม่ได้ครับ ก็อาจจะไม่แน่เสมอไปนะครับที่จะวางใจหรือนับถือเงินนะครับ รูปเคารพของเราคืออะไรครับแม้แต่คริสตชน ก็อาจจะมีรูปเคารพคืออาจจะเห็นความสำคัญของเงินนะครับเงิน กลายเป็นคนโลภไป หรืออยากจะมีชื่อเสียงมีอำนาจนะครับเน้นตรงนั้นมากเกินไปก็นั่นอาจจะเป็นรูปเคารพของเขาก็ได้ครับ ข้อยี่สิบเอ็ดครับ สาธุการแด่พระเจ้าจากซีโยน พระองค์ผู้ทรงพำนักอยู่ในเยรูซาเล็ม จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด พระเจ้าสมควรได้รับการสรรเสริญนี่ก็เป็น สดุดีแห่งการสรรเสริญหรือว่าสดุดีฮาเลลูยาครับ ต่อไปเป็นบทที่หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบหกหัวข้อในพระคัมภีร์ครับบอกว่าคำสรรเสริญเพราะความรักมั่นคงของพระเจ้า หัวเรื่องหลักโมทนาพระคุณพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์หัวเรื่องหลักโมทนาพระคุณพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ บทนี้ครับหนึ่งร้อยสามสิบหกก็เป็นสดุดีฮาเลลูยาอีกบทหนึ่งเป็นบทสรรเสริญความรักมั่นคงของพระเจ้าในการทรงสร้างในการไถ่ในการต่อสู้กับศัตรู และ สง่าราศีในอนาคต ข้อหนึ่ง จงโมทนาขอบคุณ จงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงพระคุณ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระเจ้ามีความรักและความรักของพระองค์นั้นข้อนี้บอกว่า มั่นคงกับดำรงเป็นนิจ มั่นคงดำรงเป็นนิจก็คือไม่มีวันขาดความรักมั่นคง ข้อสองข้อสาม จงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าผู้เหนือพระทั้งหลาย เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงโมทนาขอบพระคุณถวายแด่พระองค์ผู้เป็นเจ้าเหนือเจ้าทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ทุกข้อในบทนี้ครับบอกว่าความรักมั่นคงของพระเจ้าดำรงเป็นนิจ ยกย่องความรักมั่นคงของพระเจ้านะครับ ในพระคัมภีร์ใหม่พระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อสี่อาจารย์เปาโลบอกว่าแต่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยความกรุณาหรือความรักมั่นคง เพราะเหตุความรักอันใหญ่หลวงซึ่งพระองค์ทรงรักเรานั้นครับ เอเฟซัสบทที่สองข้อสี่ ผมต้องการความรักมั่นคงของพระเจ้าและพระองค์ก็ มีให้ ครับมีให้ ครับ บางท่านบอกว่าทำบาปบางอย่าง ถามว่าแล้วพระเจ้ายกโทษให้หรือไม่สำนึกผิดแล้วครับ พระเจ้ารักไหมครับ พระองค์เปี่ยมด้วยความรักมั่นคงครับ คนที่รู้สึกสำนึกในความบาปนะถ้าอ่าน หรือศึกษาในคำเทศนาบนภูเขาขององค์พระคริสต์นะครับจะเข้าใจครับ ได้เรียกร้องหรือแสวงหาพระเจ้าหรือไม่ครับ ถ้าต้องการการยกโทษบาปอย่างแท้จริงครับพระเจ้าจะให้ ครับ พระองค์ปฏิบัติกับเราตามความรักมั่นคงของพระองค์ครับ บทนี้เป็นการสรรเสริญพระเจ้าในฐานะ พระผู้สร้างครับ และสังเกตว่าทุกข้อเนี่ยมีท่อนร้องรับนะครับร้องรับว่า เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจครับ ข้อห้าถึงข้อเก้า ถวายแด่พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ด้วยความเข้าใจเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจถวายแด่พระองค์ผู้ทรงกางแผ่นดินโลกออกเหนือน้ำทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจถวายแด่พระองค์ผู้ทรงสร้างดาวสว่างใน ผู้ทรงสร้างดาวสว่างใหญ่ๆเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจสร้างดวงอาทิตย์ให้ครองกลางวันเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจดวงจันทร์และดาวทั้งหลายให้ครองกลางคืนเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ในตอนต่อไปก็เป็นการสรรเสริญพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ในการช่วยกู้อิสราเอลจากการเป็นทาสในอียิปต์ และในทุกขั้นตอนของการช่วยกู้ของพระเจ้านะครับเขาก็ย้ำว่า เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ผู้เขียนสรุปด้วยความรักมั่นคงของพระเจ้าในการประทานแผ่นดิน ให้แก่พวกเขานะครับข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และประทานแผ่นดินของเขาให้เป็นมรดกเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ให้เป็นมรดกแก่อิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ตอนสรุปของบทที่ สง่าราศีนี้ครับมีความหมายสำหรับเราเหมือนกับที่มีต่อคนอิสราเอลครับ ประทานแผ่นดินให้แก่พวกเขาครับ พูดง่ายๆคือถ้าใครไม่มีบ้านนะครับนะ ยังเช่าเขาอยู่ ถ้ามีความเชื่อนะครับ พระเจ้าก็จะให้เป็นส่วนตัวอันนี้แล้วแต่ความเชื่อและแล้วแต่พระเจ้านะครับ แต่บางคนบอกว่าเชื่อพระเจ้าแล้วต้องตัดทุกอย่าง นะต้องทำชีวิตให้ลำบากที่สุดก็แล้วแต่ครับ แต่ที่ผมพามาศึกษานี่ก็จะเห็นพระพรของพระเจ้าด้วยนะครับไม่ใช่เห็นถึงเรื่องที่ต้องลำบากหรือความทุกข์อย่างเดียว ข้อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และประทานแผ่นดินของเขาให้เป็นมรดกเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจเป็นให้เป็นมรดกแก่อิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ข้อ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก คือพระองค์นี้เองผู้ทรงระลึกถึงเราในฐานะต่ำต้อยของเราเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจและทรงช่วยเราให้รอดพ้นจากศัตรูของเรา เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระองค์ผู้ประทานอาหารแก่เนื้อหนังทั้งปวง เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ มาถึงตอนนี้ครับไม่ทราบว่า คุณคุณผู้ฟังรู้สึกอย่างไรครับ ผมเองรู้สึกอยากจะ บอกว่า ฮาเลลูยาครับ อยากจะบอกฮาเลลูยาอีกครั้งคือสรรเสริญพระเจ้าอีกครั้ง พระเจ้าอัศจรรย์ ฝึก ที่เราจะถ่อมลงยำเกรงกับ คุกเข่าลงต่อพระพักตร์พระเจ้า นมัสการพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงสมควรอย่างนั้นครับ เมื่อเราฟุบลงถึงดินพระองค์จะยกเราขึ้นด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ครับ ต่อไปเป็นบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครับ หัวข้อในพระคัมภีร์ บอกว่าเชลยในบาบิโลนโอดครวญ หัวเรื่องหลักร้องเพลงของพระเจ้าในแผ่นดินต่างด้าว หัวเรื่องหลักร้องเพลงของพระเจ้าในแผ่นดินต่างด้าวครับ การอ่านหนังสือสดุดีเนี่ยก็เหมือนกับการขับรถทางไกลครับขับรถทางไกลก็ผ่าน หลายแห่งนะครับผ่านชนบทที่สวยสดงดงาม ผ่านทิวทัศน์ใหม่ครับ และความสวยงามตามถนนสองข้างทางนะครับผ่านเมืองผ่านภูเขาผ่านแล้วแต่จะผ่านไปไหนครับ ในตอนเริ่มต้นของสดุดีแต่ละบทนั้นเหมือนกับการมาถึงทางแยก เราก็ขับรถ มองป้าย ที่อยู่ริมถนนนะเหลือบมองครับ แล้วก็ขับรถต่อด้วยความเร็วต่อไป มีความรู้สึกเดียวกันกับป้ายสัญญาณส่วนใหญ่ก็คล้ายกันครับ เป็นเช่นนี้โดยเฉพาะตั้งแต่หลังบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าเป็นต้นมาครับ เมื่อเราเดินทางตามถนนทันใดนั้นก็มาถึงบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับมาถึงบทนี้ เราเริ่มลดความเร็วเพราะว่าเห็นสัญญาณ สามอย่าง เหมือนกับเราขับรถแล้วเห็นสัญญาณข้างหน้านะครับเป็นป้ายหรือเป็นไฟเขียวไฟแดงก็แล้วแต่ บทนี้ก็เห็นสัญญาณสามอย่างครับ ที่จริงสัญญาณเหล่านี้บอกให้เรา หยุด มอง และฟัง สัญญาณสามอย่างนะครับหยุดมองและฟัง เราจะดูสัญญาณทั้งสามนี้นะครับ สัญญาณแรกครับหยุดนะเมื่อเรามาถึงบทนี้ครับเราพบว่าเป็นสดุดีขอการแก้แค้น เป็นการประกาศคำแช่งสาปเป็นสดุดีที่อธิษฐานหรือต้องการการแก้แค้น และฟังข้อสุดท้ายในบทนี้ครับความสุขจงมีแก่ผู้ที่เอาลูกเด็กเล็กแดงของข้าเหวี่ยงกระแทกลงกับก้อนหิน นี่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ยากจะอธิบายนะครับ คนมากมายครับหลบข้อนี้ครับ ที่จริงแล้วมันก็ง่ายมากที่ผมจะหลบนะครับคือไม่อยากจะพูดนะแม่ แต่ผมรู้สึกว่าบทนี้เป็นบทที่เราควรจะหยุด และก็ดูนะครับ มีหลายวิธีครับที่จะอธิบายบทนี้นะครับ พวกที่มีศาสนศาสตร์หรือเชื่อศาสนศาสตร์ เสรีนิยมนะครับหัวใหม่ก็ ปฏิเสธบทนี้ไปเลยครับ พวกเขาบอกว่าบทนี้ไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์เพราะว่าแสดงออกถึงความรู้สึกที่ พวกเขาคิดว่าค้านกับสิ่งที่เขาคิดว่ามันควรจะแสดงออก ดังนั้นพวกเขาก็ ปฏิเสธบทนี้ครับ แน่นอนครับวิธีการของพวกเขาคือว่าเก็บพระคัมภีร์ที่พวกเขาชอบและก็ทิ้งข้อความที่พวกเขาไม่ชอบ มีอีกวิธีหนึ่งครับในการอธิบายบทนี้ครับ มีพวกที่พูดในแบบที่ ไม่รู้ว่าอะไรนะครับบอกว่าผมเชื่อพระคัมภีร์ทั้งหมดนะแต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าพระคัมภีร์พูดว่าอย่างไร นี่ก็เป็นเหตุผลที่มีคนบอกนะครับกล่าวหา พวกที่มีศาสนาศาสตร์แบบอนุรักษ์นิยมนะครับ บอกว่าแหม พวกอนุรักษ์นิยมนี่เชื่อ แบบหลับหูหลับตานะครับไม่ใช้เหตุผล พวกอนุรักษ์นิยมจำนวนจำนวนมากครับก็อ้างว่าเชื่อพระคัมภีร์ แต่ก็มีจำนวน มากที่ไม่รู้พระคัมภีร์เลยนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมเน้นการสอนพระคำของพระเจ้า การบอกว่าเราเชื่อพระคัมภีร์นั้นไม่เหมือนกับการรู้ว่าพระคัมภีร์สอนว่าอย่างไร นี่นะครับ การบอกว่าเราเชื่อพระคัมภีร์เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับกับการรู้ว่าพระคัมภีร์สอนว่าอย่างไร วิธีที่สามนะครับคือเชื่อพระคัมภีร์ทั้งเล่ม และพยายามที่จะเข้าใจด้วยเพื่อดูว่าพระเจ้าให้พระคัมภีร์กับเราเนี่ยหมายความว่าอย่างไรดูว่าพระองค์ให้บันทึกสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่ออะไรครับ ผมต้องการรู้ในสิ่งที่ผมเชื่อและสามารถให้เหตุผลในความหวังที่ผมมีอยู่ ดังนั้นครับเราดูบทนี้ด้วยท่าทีนี้ครับ แม้ว่าตรงนี้ ดู มันลำบากใจครับจากภายนอกแต่เราจะศึกษาและดูว่าบทนี้สอนอย่างไร ในความหมายที่เป็นจริงครับ สัญญาณแรกนะครับคือหยุด สัญญาณที่สองครับบอกว่าไม่เพียงแต่หยุดนั้นเท่านั้นนะครับให้ดูด้วยนะครับดูก็คือว่าดูว่าบทนี้ บอกถึงตอนเฉพาะของประวัติศาสตร์ของคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ เป็นสดุดีประวัติศาสตร์ซึ่งไม่ปกตินัก หนังสือหมวดประวัติศาสตร์ของพันธสัญญาเดิมเนี่ยไม่ได้บันทึกถึงประวัติศาสตร์ของชาติอิสราเอลในระหว่างเป็นเชลยในบาบิโลนเป็นเวลาเจ็ดสิบปีครับไม่มีบันทึกของการเป็นเชลยนั้น เป็นความจริงครับที่เยเรมีได้พยากรณ์ถึงเหตุการณ์นี้แต่ท่านเยเรมีก็ไม่ได้ไปบาบิโลนกับพวกเชลย เอเสเคียลอยู่ในบาบิโลนครับแต่ท่านก็พยากรณ์ต่อเชลยที่นั่น เราได้แต่สรุปเอาเองว่าสภาพของเชลยเป็นอย่างไรนะครับ โอกำลังพูดถึง คำนำของบทที่สำคัญและบทที่หลายคน รู้สึกว่าอธิบายยากนะครับผมจะพยายามครับแต่เวลาไม่พอครับฝากเอาไว้ครับไว้เจอกันในวันต่อไป ส่งมอบบทรายการพระคัมภีร์ทางอากาศให้ฟรีกับเขียนจดหมายรับได้ที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน ยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร สวัสดีครับ
ข้าจะวางใจในพระองค์ ในทุกๆปัญหาที่ข้ามี ข้าจะวางใจพระผู้เลี้ยงที่แสนดีเพราะข้ารู้พระองค์ทรงห่วงใย ข้าจะวางใจในพระองค์ ในทุกๆย่างเท้าที่ข้าเดิน ข้าจะวางใจทุกเรื่องราวที่เผชิญเพราะพระองค์จะทรงนำข้าไป ข้าจะวาางใจ ในทุกทุกวันข้าจะวางใจ ไม่ไหว วันเพราะข้ามั่นใจ ในรักพระองค์เสมอ ข้าจะวางใจ ในทุกเวลา ข้าจะวางใจ ในคำสัญญา แม้จะเหนื่อยล้า ข้าขอวางใจพระองค์ ข้าจะวางใจในพระองค์ ในทุกๆปัญหาที่ข้ามี ข้าจะวางใจพระผู้เลี้ยงที่แสนดี เพราะข้ารู้พระองค์ทรงห่วงใย ข้าจะวางใจในพระองค์ ในทุกๆย่างเท้าที่ข้าเดิน ข้าจะวางใจ ทุกเรื่องราวที่เผชิญ เพราะพระองค์จะทรงนำข้าไป ข้าจะวางใจ ในทุกเวลา ข้าจะวางใจ ในคำสัญญา แม้จะเหนื่อยล้า ข้าขอวางใจ ข้าจะวางใจ ในทุกเวลา ข้าจะวางใจ ในคำสัญญา แม้จะเหนื่อยล้า ข้าขอวางใจพระองค์ แม้จะเหนื่อยล้า ข้าขอวางใจพระองค์